คนรวยปลอมๆเป็นยังไง คนรวยปลอมกับคนรวยจริงดูง่ายนิดเดียว ข้อที่ 1 คนรวยปลอมๆจะใช้รายได้จากเงินเดือน ซื้อของฟุ่มเฟือยแล้วกลับไปทำงานเพื่อหาเงินเดือนถัดไป คนรวยจริงๆ ลงทุนใน asset หรือทรัพย์สิน แล้วใช้กำไรจาก asset หรือทรัพย์สินซื้อของฟุ่มเฟือย โดย asset นั้นไม่หายไป แถมขยายตัวมากขึ้น ข้อที่ 2 คนรวยปลอมๆจะซื้อแบรนด์เนมเพื่อใช้อย่างเดียว คนรวยจริงๆจะซื้อแบรนด์เนมเพื่อใช้รอเวลาแล้วขายต่อที่ราคาสูงกว่าตอนซื้อ ข้อที่ 3 คนรวยปลอมๆ รวยเท่าที่พ่อแม่สร้างไว้ รวยเท่าที่เงินหาได้ แต่จะไม่เก่งเรื่องการลงทุน จะไม่เก่งเรื่องการต่อยอดหรือขยายธุรกิจใดๆ ถ้าคุณคิดตามคุณจะสังเกตเห็นว่าคนรวยปลอมๆกับคนรวยจริงๆ แยกภายนอกไม่ออกหรอก เราเท่านั้นที่รู้ว่าเรารวยจริงๆ หรือเรารวยปลอมๆ เพื่ออวดคนอื่นจริงไหมครับ